มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สูบน้ำเข้านาเจอกระบะก้นสระ ผงะโครงกระดูกมนุษย์ คาดเข็มขัดนิรภัย เมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ร้อยตำรวจเอกอนันต์ศรีเสน รองสารวัตรสอบสวนสภ.นางรอง อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ รับแจ้งพบรถกระบะจมอยู่ใต้น้ำ ในสระน้ำหนองตาไก้ ตำบลสะเดา อำเภอนางรอง จึงได้ประสานกู้ภัยสยามร่วมใจปู่อินบุรีรัมย์ ร่วมตรวจสอบที่เกิดเหตุเป็นสระน้ำขนาดใหญ่ลึกประมาณ สิบ เมตร เจ้าหน้าที่ลากรถกระบะคันดังกล่าวขึ้นมาพบเป็นยี่ห้อมิตซูบิชิ แบบตอนเดียวสีขาวทะเบียนรถ บบหนึ่งเจ็ดเก้าเก้า สุรินทร์ มีโคลนเต็มกระบะหลังรถ บริเวณที่นั่งคนขับพบโครงกระดูกมนุษย์ คาดเข็มขัดนิรภัย คาดว่าน่าจะเสียชีวิตไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปี จากการตรวจสอบทะเบียนรถพบว่ารถคันดังกล่าวมีชื่อของนายพิเชษฐ์แสวงสุข อายุ สี่สิบเจ็ด ปี ชาวจังหวัดสุรินทร์เป็นผู้ครอบครองรถ และมีญาติแจ้งความว่าหายตัวไปตั้งแต่เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่สภ.จอมพระ จังหวัดสุรินทร์ เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบ เบื้องต้นพบว่ารถใส่เกียร์ค้างเอาไว้ที่เกียร์หนึ่ง สอบถามญาติทราบว่านายพิเชษฐ์นั้นเป็นคนที่ชอบตกปลา ไปตามสถานที่ต่างๆไม่ค่อยอยู่บ้าน ลักษณะค่ำไหนนอนนั่น และชอบดื่มสุรา เจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถสรุปหาสาเหตุของการตายในครั้งนี้ได้ค่ะ ด้านนายประจักษ์เงินสยามอายุ ห้าสิบห้า ปีกล่าวว่าช่วงที่ผ่านมาเกิดฝนทิ้งช่วงทำให้นาข้าวที่หว่านเอาไว้เกิดขาดน้ำ ชาวบ้านจึงพากันเอาเครื่องสูบน้ำมาสูบ เพื่อเติมน้ำเข้านาประมาณ ห้าถึงหก เครื่อง โดยสูบมาได้ประมาณ ห้า วันแล้ว นายประจักษ์กล่าวว่าวันนี้ประมาณ สิบสี่นาฬิกาหลังจากน้ำเริ่มที่จะแห้งลงสังเกตเห็นวัตถุบางอย่างอยู่ใต้น้ำ เมื่อเอาไม้ไปเขี่ยดูจึงคิดว่าน่าจะเป็นรถกระบะ ให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบดังกล่าวค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ